ฟรอนเทียร์ โฮมสเตล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Big Map รีวิวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมเกสต์เฮาส์ใจกลางเมืองสวนผึ้งกันฮะจำนวนทั้งหมด 6 ห้อง จุคนได้ประมาณ 15-20 คนกันเลยทีเดียวครับ เป็นโรงแรมสไตล์บ้านหนึ่งหลังแบ่งเป็นหลายห้องครับ เจ้าของก็ใจดี บริการแบบเป็นกันเอง มีโต๊ะสำหรับทานข้าว หรือจัดกิจกรรมขนาดย่อม สามารถปิ้งย่างกันด้วยนะ ตื่นเช้าก็มีอาหารเช้าแบบ American Breakfast และกาแฟโอวัลติน ที่จอดรถก็ครบครันครับ เข้าออกสะดวกสบาย ฟอนเทีย โฮมสเตล ตั้งอยู่ที่ถนน 3087 ราชบุรีผาปก ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับ เปิดให้บริการทุกวัน สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 081-857-1449 โทรมาได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับโรงแรมที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เมนมาบอกกันด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิ